ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาคืออะไร ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วเวลาตัวแทนมานำเสนอควรซื้อหรือเปล่า วันนี้เราจะไปหาคำตอบเหล่านี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องประกันออนแอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบและทำความรู้จักกับคำว่าประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา หรือเรียกว่า Term Insurance นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นประกันชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบที่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสำหรับหลายๆท่าน หรือว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นประกันชีวิตที่บริษัทอะค่ะจะคุ้มครองเราในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ตามที่เขาได้กำหนดมาไว้ อย่างเช่น 5 ปี เราทำสัญญาไว้ 5 ปี 10 ปี 15 ปี บริษัทก็จะคุ้มครองเราตามระยะเวลานั้น เมื่อพ้นตามระยะเวลานั้นไปแล้ว เมื่อเรามีเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับเงินประกันตรงนั้นนะคะ ก็คือแค่ช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งตามคำว่าชั่วระยะเวลานั่นเอง ส่วนข้อดีข้อเสียของมันก็คือ ข้อดีของประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลานะคะ ก็คืออย่างแรกเลย เบี้ยต่ำแต่ความคุ้มครองสูง เบี้ยต่ำในที่นี้ก็คือเหมือนกับเราจ่ายเงินในหลักร้อย แต่ได้ความคุ้มครองหลักแสนเป็นต้น อาทิเช่นยกตัวอย่างให้ฟังนะ เหมือนกับ คนอายุประมาณ 30 อย่างเงี้ยค่ะ ผู้ชายวัย 30 เราสามารถได้ทุนประกันชีวิตที่ 100,000 บาท ในราคาแค่ 500 บาทต่อปี ซึ่งอย่าถือว่ามันต่ำมากๆ หรือถ้าผู้หญิงอายุ 30 เนี่ย เราก็สามารถได้ทุนประกันชีวิตที่ 100,000 บาท ในราคาแค่ประมาณ 300 บาทต่อปี ซึ่งอย่าถือว่าเฮ้ยมันเป็นเบี้ยที่ถูกนะ อันนี้ก็เลยเป็นข้อดีของมันในการที่เราบอกได้ว่าเบี้ยมันต่ำแต่ว่าความคุ้มครองมันสูง อย่างต่อมาก็คือมันเหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือคนที่มีภาระค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเยอะ ไม่อยากที่จะมาจ่ายเงินกับตรงประกันชีวิตตรงเนี้ย อีกส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะต้องเอาไปใช้ในภาระอย่างอื่น ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็มีภาระต่างๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีภาระหนี้สินเยอะๆอยู่แล้วนะคะ แล้วต้องการความคุ้มครองในช่วงระยะเวลาหนึ่งในระหว่างที่เขายังหาเงินมาจ่ายหนี้ตรงนี้ไม่หมด แต่ไม่อยากทิ้งภาระตรงนี้ไว้ให้คนข้างหลังในวันหนึ่งถ้าเขาเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเขาก็สามารถทำประกันแบบชั่วระยะเวลาตรงนี้ไว้เพื่อที่จะ ให้ประกันมาดูแลตัวหนี้ก้อนนี้ให้เขาในวันที่เขาไม่อยู่นั่นเองค่ะ อันนี้คือจะเป็นข้อดีของมันนะ แต่ทุกอย่างมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียของประกันแบบชั่วระยะเวลาก็คือเมื่อพ้นระยะเวลานั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มครองไปแล้วมันอย่างตัวอย่างที่ยกตัวอย่างไปให้ฟังเมื่อกี้เนาะ ก็คือเหมือนอย่างผู้ชายยกตัวอย่างผู้ชายอายุ 30 ที่ทุนความคุ้มครอง 100,000 แล้วก็ เบี้ยอยู่ที่ 500 บาท หรือผู้หญิงอายุ 30 เบี้ยอยู่ที่ 300 บาทได้ทุน 100,000 ตัวเนี้ยที่จะบอกไปเนี่ยก็คือมันจะคุ้มครองสมมุติว่าตัวนั้นมันคุ้มครองอยู่ที่ระยะเวลา 10 ปีอย่างเงี้ยค่ะ 10 ปีพอเลยระยะเวลา 10 ปีไปปุ๊บปีที่ 11 ตรงเนี้ยความคุ้มครองเนี้ยจะหมดไปทันที แสดงว่าถ้าเราเกิดอะไรขึ้นมาในปีที่ 11 เนี่ยแสดงว่าตัวประกันตัวเนี้ยก็จะไม่ได้คุ้มครองเราแล้ว ก็คือ จ่ายเงินเพื่อซื้อความคุ้มครองแค่ช่วงระยะเวลาเดียว อันนี้ก็คือความหมายของมันนั่นเอง แต่สุดท้ายเมื่อเราลอง balance ข้อดีกับข้อเสียของมันแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันก็จะหนักไปทางข้อดีมากกว่าเนาะ ฉะนั้นตัวเนี้ยก็เลยเหมาะกับคนที่ณตอนนี้ยังต้องมีภาระต่างๆ ที่ต้องดูแลและอยากจ่ายเบี้ยต่อปีในจำนวนที่น้อย ฉะนั้นแล้วก็ลองเก็บไปเป็นข้อมูลนะคะ ในการที่จะทำประกันต่างๆ หรือถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามสงสัยหรือว่าสนใจแบบประกันพวกช่วยระยะเวลาพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์สนใจหรือว่าคอมเมนต์สิ่งที่ต้องการอยากรู้ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจให้กับช่องประกันออนแอร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับประกันนะคะ วันนี้ไปแล้วไว้มาเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย